เดี๋ยวครูพึ่งขอแนะนำชื่อเรื่องการสอนของวันนี้นะคะ เรื่องการแทนค่าตัวเลข อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องการแทนค่าตัวเลข สอนโดยนะคะ คุณครูพัฒวิวรรณยาเขียวหรือครูพึ่งนะคะ
กองตรงไหมครับ
อุ้ยมันกดไปต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการแทนค่า เดี๋ยวครูพึ่งจะชวนเด็กๆมานับเลขกันก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เดี๋ยวเด็กๆนับพร้อมครูพึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ เดี๋ยวรบกวนผู้ปกครองปิดไมค์ให้น้องด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ที่ครูเพิ่งเปิดเนี่ยลักษณะของตัวเลขใช่ไหมคะ เราจะจำตัวเลขง่ายๆเลยนะคะ ตัวเลขแต่ละตัวมีลักษณะคล้ายกับอะไรสิ่งของอะไรนะคะ เด็กๆไม่ต้องเปิดไมค์นะคะ ลูกเด็กๆสามารถพูดที่บ้านได้เลยนะคะ พูดตามได้เลยนะคะ เลขหนึ่งเหมือนเสาธง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งเหมือนเสาธง ต่อไปค่ะ เลขสองเหมือนคอเป็ด เลขสองเหมือนคอเป็ด เลข3เหมือนนกบิน เลข3เหมือนนกบิน เลข4เหมือนเรือใบ เลข4เหมือนเรือใบ เลข5มีหลังคา เลข5มีหลังคา อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลข1เหมือนเสาธง เลข2เหมือนคอเป็ด เลข3เหมือนนกบิน เลข4เหมือนเรือใบ เลข5มีหลังคา โอเคค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คุณเพิ่งคิดว่าไปค่ะ เราจะเริ่มเรียนกันแล้วนะคะ การแทนค่าตัวเลข อีกครั้งหนึ่งนะคะ การแทนค่าตัวเลข เด็กสังเกตดูนะคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านบน เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะว่าเป็นเลขอะไร ใช่แล้วค่ะ ตัวเลขที่คุณครูให้มาคือเลข1นะคะ เด็กๆลองสังเกตกระเป๋าดูสิคะ กระเป๋ามีกี่ใบคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กระเป๋ามี1ใบ เลข1แทนค่าด้วยกระเป๋า1ใบนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวเลขที่คุณครูให้มาคือเลขอะไรคะ ใช่ค่ะ คือเลข2เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าภาพที่คุณครูให้มามีกี่ภาพ ถูกต้องแล้วค่ะ มี2ภาพ 1 2 เลข2แทนค่าด้วยเป่าดินสอ2ภาพค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวเลขที่คุณครูให้มาคือเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือเลข3เลข3แทนค่าด้วยโต๊ะ3ตัวค่ะ 1 2 3 เลข3แทนค่าด้วยโต๊ะ3ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวเลขที่คุณครูให้มาคือเลข4เด็กๆยังจำได้นะคะว่าตัวเลขที่คุณครูให้มาคือเลข4เลข4แทนค่าด้วยเก้าอี้4ตัวค่ะ 1 2 3 4 เลข4แทนค่าด้วยเก้าอี้ทั้งหมด4ตัวค่ะ ตัวเลขตัวถัดไปนะคะ ตัวเลขที่คุณครูกำหนดมาคือเลข5เลข5แทนค่าด้วยดินสอทั้งหมด5แท่งค่ะ 1 2 3 4 5ดินสอแทนค่าด้วยเลข5มีทั้งหมด5แท่งนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปครูพึ่งจะให้เด็กๆลองดูนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมการแทนค่าตัวเลขดูนะคะ เด็กๆคิดไว้ในใจแล้วลองดูซิว่าเวลาครูพึ่งเฉลยเนี่ย จะตรงกับที่เด็กๆคิดหรือไม่ เด็กๆลองสังเกตตัวเลขที่อยู่ด้านหน้านะคะ ว่าเป็นตัวเลขอะไร แล้วภาพไหนนะที่ตรงกับตัวเลขที่คุณครูกำหนดมา เด็กๆคิดในใจนะคะครูพึ่งมีเวลาให้เด็กๆคิด 5 วินาที เด็กคิดไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวครูพึ่งจะถามนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เริ่มคิดได้เลยค่ะ หมดเวลาค่ะ ตัวเลขที่คุณครูให้มาคือเลข 1
หนึ่ง
แล้วเด็กๆคิดว่าจะต้องคู่กับภาพที่เท่าไหร่คะ 1 2 หรือ 3
หนึ่ง
เก่งมากเลยค่ะ
ไหนภาพไหนหนึ่ง
เลข 1จะต้องคู่กับ
กี่ภาพคะเดินมา
1 ภาพนะคะ เพราะว่าเลข 1 แทนค่าด้วย 1 นะคะ
ต้องค่ะ
ก็ต่อไปค่ะ เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะ เด็กๆต้องคิดในใจนะคะ เดี๋ยวครูพึ่งจะถามหลังจากที่ครูพึ่งสอนเสร็จนะคะ เดี๋ยวครูพึ่งจะถามตอนที่ครูพึ่งสอนเสร็จนะคะ เด็กๆคิดไว้ในใจก่อนนะคะ ตัวเลขที่คุณครูให้มาคือเลขอะไรนะ แล้วจะต้องคู่กับภาพที่เท่าไหร่ ครูพึ่งมีเวลาให้เด็กๆคิด 5 วินาที ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วคิดในใจเลยนะคะ
อ๋อนี่เลขอะไร
แกะกา
เลขสามอันไหนเป็นสามภาพ อันไหนมีจำนวนสาม
เด็กๆคิดในใจนะคะ
เออ
เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะ
สามตัวใช่ไหมเก่งมาก
มันตานั่นเอ
เก่งเก่ง
ง
โอเคค่ะ
มากเลขสาม
หมดเวลาค่ะ ตัวเลขที่คุณครูให้มาคือเลข
อืม สาม คุณกดชุดหรือยังคะ
3 นะคะ
สอง
จะต้องคู่กับภาพที่
สาม
3 ค่ะ คู่กับภาพที่เท่าไหร่คะ 1ไหมคะ หรือ2 ถูกต้องแล้วค่ะ จะต้องคู่กับภาพที่2ค่ะ ก็คือภาพพี่เต่านั่นเอง3 แทนค่าด้วย3ภาพนะ
เย้
เรียน
คะ
เก่งน้องตอบถูกเก่งมากเลย
ข้อต่อไปค่ะ
เออ อ่ะ
เด็กๆคิดในใจนะคะ เด็กๆไม่ต้องเปิดไมค์ก่อนนะคะ
อะไร
ลูกคิดในใจได้เลย
เหมือน เรือใบเอาดูสิมีภาพไหนสิ
คุณครูมีตัวเลขมาให้ เด็กๆลองดูนะคะว่าเป็นตัวเลขอะไรและจะต้องจับคู่กับภาพที่เท่าไหร่นะคะ
อ๋อภาพนั้นนะที่ลักปลา ตัว ปลาสี่ตัวกี่
ครูเพิ่งมี เวลาให้เด็กๆคิด 5 วินาที
เอาหันไปดูก่อน
คิดเร็ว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 
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว
ดูสิน้องตอบถูกไหมเดี๋ยวคุณครูเฉลยว่าน้องตอบถูกไหม
เริ่มเลยค่ะ
จบดู
ตอบถูกเอาเก่งตบมือตบมือ
อันนี้
สี่ภาพ
หมดเวลาค่ะตัวเลขที่คุณครูให้มาคือเลข 4
เลขสี่นั่น
จะต้องคู่กับภาพที่เท่าไหร่คะ1 2หรือ 3
สี่ 1 2 3
ปลาใช่ไหม
4
แล้วค่ะจะต้องคู่ด้วย
ปลา
ภาพที่
ภาพ
3ก็คือภาพปลา
สี่
4 แทนค่าด้วย
สี่ภาพเก่งมาก
4ภาพนะ
เก่ง
1 2
คะ ต่อไปค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนะคะเด็กๆเปิดแล้วใช่ไหมคะหน้าที่3ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด็กๆลองดูคำสั่งนะคะ
หน้าสาม เอาดินสอดินสอดินสอครับ
ให้นักเรียนกากบาทภาพที่เท่ากับจำนวน
ดินสอ ใช้ดินสอ
สี่
ตัวเลข ให้เด็กๆกากบาทภาพที่มี
เดี๋ยวโกนอย่าเพิ่งโกนฟังคุณครูโกน
จำนวนเท่ากับตัวเลข
ก่อน
กูไม่กากสังดัก
คุณครูให้กากบาทกับ ทำตามพร้อมคุณครู
เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกันนะคะ
นี่เลข หนึ่งภาพไหนหนึ่งภาพ ไหนหนึ่งอันนั้น
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
ดูแน่โอ้ยทุกภาพเลยเอาอันไหนแน่ไม่
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราดูข้อที่1 นะคะข้อที่1จะมีเลข1อยู่ด้านหน้านะคะเด็กๆลอง
อันไหนหนึ่งภาพ
จ้า
สังเกตดูในแต่ละภาพจะมีจำนวนที่ไม่เท่ากัน
เก่ง
ข้อที่1เด็กๆลองสังเกตภาพ
โอ้เขาเห็นไหมเขาเพิ่งให้ทำ
ต้นไม้นะคะ
น้องไปทำก่อนเลย
ต้นไม้เด็กๆคิดว่าต้นไม้มีทั้งหมดกี่ภาพ
ต้นไม้มีกี่ภาพ
มีทั้งหมด3ต้นใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะ
หนึ่
หนึ่ง
ง สอง
ไปมะเขือเทศจะต้องมีทั้งหมดกี่ภาพมีทั้งหมดกี่ภาพคะ
ใช่หนึ่งไหม ใช่หนึ่งภาพไหมใช่จำนวนหนึ่ง
2 ภาพ
ไม่ใช่ก็ไม่ต้องการ
ต่อไปภาพถัดไปมีทั้งหมดกี่ภาพคะ
ภาพที่สองรูปอะไรภาพที่สองภาพอะไรไม่ต้องการ
1ภาพและเด็กๆคิดว่าจะต้องคู่กับ
เหม็นมากอ่ะ
นี่ส้มมีกี่
ภาพที่ 1 ภาพที่2หรือภาพที่ 3 คะ
ผล มี กี่ ผล สองผลสองคือหนึ่งไหม
จะต้องคู่กับภาพที่
ไม่ใช่ต่อไป
3ค่ะ
หอม ต้องคู่กับภาพที่สามโอ้น้องทำถูกเก่งเลยคุณครูเฉลยแล้วน้องทำถูก
ต่อไปข้อต่อไปนะคะ
ต่อไป เลขอะไรเอ่ย
ข้อที่ 2เด็กๆลองสังเกตดูนะคะตัวเลขที่คุณครูให้มาคือเลขอะไร
ข้อที่สอง
ใช่ค่ะคือเลข2เลข 2จะต้องคู่กับภาพที่ 1 ภาพที่ 2 หรือภาพที่ 3คะ
นี้ สอง สองก็ต้องหาภาพที่มีจำนวนสอง ภาพไหนสอง
เด็กๆลองนับจำนวนภาพดูก่อนนะคะก่อนที่เด็กๆจะกากบาทนะคะ
เต่ากี่ตัว หนึ่งตัวไม่ใช่สอง
ลองนับภาพแอปเปิลด
โต๊ะอันนี้อะไร
ู ภาพเต่าและภาพหมีนะคะ
โต๊ะ ผล
ว่าภาพไหนตรงกับจำนวนในตัวเลข ภาพที่1แอปเปิลมีทั้งหมด1 2มีทั้งหมด 2ลูก
เปิ้ล สอง
ภาพถัดไปภาพเต่า
สองเราต้องการสอง
เต่ามีทั้งหมด
เตาอ่ะ
1ตัว ต่อไปตุ๊กตาหมี1 2 3มีทั้งหมด
ลูกหมี ตุ๊กตา ตัว ไหนไหนหนึ่งตัวที่ไหนดูให้
3 ตัว เพราะฉะนั้นจะต้องคู่กับภาพที่
ไหนนะสิ
1คือภาพแอปเปิลค่ะ
สองสาม
3นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูตัวเลขที่คุณครูให้มาคือเลขอะไร นะคะ แล้วจะต้องคู่กับภาพที่เท่าไหร่ เด็กๆลองสังเกตแล้วก็นับภาพไปในใจดูนะคะ ภาพที่1คือภาพองุ่น มีทั้งหมดกี่พวงคะ1พวง ต่อไปเป็นภาพเห็ด เด็กๆลองนับดูนะคะ1 2 3 เห็ดมีทั้งหมด3ต่อไปมะเขือเทศมีทั้งหมด1 2มะเขือเทศมีทั้งหมด2ลูก เพราะฉะนั้นเลข3จะต้องคู่กับภาพที่2ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เด็กๆตอบถูกใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้าย ตัวเลขที่คุณครูให้มาคือเลข4แล้วเด็กๆลองสังเกตดูภาพสิคะ ว่าจะต้องคู่กับภาพที่เท่าไหร่ เด็กๆลองสังเกตปลาค่ะ ปลามีทั้งหมด1ตัว ต่อไปกุ้งค่ะ 1 2 กุ้งมีทั้งหมด2ตัว ต่อไปกบค่ะ 1 2 3 4 กบมีทั้งหมด4ตัว แสดงว่าข้อนี้จะต้องคู่กับภาพกบภาพที่3 เด็กๆทำกันถูกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่1คู่กับภาพที่3 ข้อที่2คู่กับภาพที่1 ข้อที่3คู่กับภาพที่3และข้อสุดท้าย จะต้องคู่กับภาพที่3ค่ะ โอเค เด็กๆตอบถูกใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวแบบฝึกหัดของครูพึ่งมีแค่1หน้านะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆสามารถถ่ายและส่งไปในสกุลไบต์นะคะ เพื่อให้ครูประจำชั้นได้ตรวจนะคะ เด็กเจอกันใหม่ในวันพฤหัสนะคะ
จบ
เด็กๆบ๊ายบายค่ะ
เก็บ
สวัสดีค่ะ
ทำอันนี้เดี๋ยวรอ